ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องกลับมาควบคุมชีวิตของเรา ในขณะนี้เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในอดีตของอนาคต มนุษย์เราสามารถควบคุมได้เกือบทุกอย่าง ก่อนที่ผมจะเริ่มเทรด ผมรู้สึกว่าเวลาของผมถูกพรากไปทุกวัน จริง ๆ แล้ว ผมมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่เป้าหมายเหล่านี้กลับเปลี่ยนแปลงไปในชีวิตประจำวัน ผมจะชอบบอกว่าเมื่อผมบรรลุเป้าหมายนั้น หรือเป้าหมายนี้แล้ว ผมจะดูแล take care มัน คำโกหกที่คนส่วนใหญ่ชอบคิดก็คือ เรามีเวลาเพียงพอ แต่ชีวิตประจำวันไม่เพียงแต่เอาเวลาของเราไป แต่ยังทำให้เป้าหมายของเราหายไปด้วย สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตที่เรามี คือเวลาครับ เราสูญเสียการควบคุมไป จนผมมาพบวิธีแก้ปัญหานี้ แต่กว่าจะมาถึงตอนนั้น ผมเรียกบทนี้ในชีวิตว่า การหยุดนิ่ง ทุกวันเราใช้เวลาหลายนาทีบนหน้าจอ และอีกหลายนาทีในการทำงานที่เราไม่อยากทำเสพติดโซเชียลมีเดียมากเกินไป ความฝันและความคิดของเราสลายไปกับชีวิตประจำวัน และฟองสบู่ที่เราอาศัยอยู่ และนั่นอาจเป็นความเข้าใจผิดอันดับสองดังนั้นผมจึงต้องการเครื่องมือที่ให้เวลามากขึ้น และช่วยให้เราบรรลุเป้าหมาย และดำเนินชีวิตตามเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยไม่มีข้อแก้ตัว หรือการประนีประนอม ผมเรียกบทนี้ว่าความก้าวหน้าในชีวิต และนั่นคือช่วงเวลาที่ผมค้นพบการเทรดกับ volume เราสามารถมองเห็นรายใหญ่ตอนที่เขาเปิดออเดอร์ ตอนไหน เวลาไหน การเคลื่อนไหวที่คำนวณได้ ซึ่งเราสามารถรับประโยชน์จากการเคลื่อนไหวเหล่านี้ได้ ผมทำสิ่งนี้ทุกวันเป็นเวลาอย่างน้อย1ชั่วโมง และเชี่ยวชาญทักษะนี้ ผมเชื่อว่าคนเราสมควรได้รับในสิ่งที่คู่ควร คุณจะได้ในสิ่งที่คุณพร้อมจะแลก จงลงทุนในตัวเอง และกลับมา control ชีวิตของคุณอีกครั้ง ผมพบจุดประสงค์ของตัวเอง และกลับมามีสมาธิอย่างเต็มที่กับการเทรด และมีเวลาใช้ชีวิตกับครอบครัว ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หรือต้องการไปที่ไหน คุณต้องมี mission และเครื่องมือ จากนั้นคุณจึงสร้างบทต่อไปของคุณเอง ถึงเวลากลับมาควบคุมขั้นตอนต่อไปของคุณแล้ว แล้วก้าวต่อไปของคุณคืออะไร